เอาไปแล้ว
พูดหน่อย
แล้วนี่มาแป๊บนึงก็ได้
โอ้จัก20 นาทีก็ลงได้เด้อเอาได้ดอกนี่เนาะ
มันได้ส่วนเนาะ
นี่
ยามต้อง
ไปพี่น้องจากยามเบ็ดแล้วคนออกมาหลายหลายไป กลับมือนี่ละ พูดน้ำไหลแห้งๆพี่น้องมองนี่ ทางนี้เพิ่นก็บ่ดักออกมาอีกวะ นี่ สาหน้าพี่น้องไป หมองลีเฮาคนเอาจะหลายหลายลีหน่อยๆนึงพี่น้อง นี่ครับตรงนี้จะเป็นหน้านุ่มบุรีรัมย์ครับนี่ พื้นนี่เลย หน้าบ่าวบุรีรัมย์พื้นนี่เลยพี่น้องพื้นนี่เลย ไป น้ำท่วม ลีแต่ละคน ไป ลีหน่อยๆกับคนถาวพี่น้อง ขนาดว่าออกมาตี 5 กว่าแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้อง คนยังมากก่อนอยู่ว่านุ่มบุรีรัมย์พาไปยามเบ็ดแล้วพี่น้องเลย รอถาว ก่อน อ๋อสมานเบาเพชร นี่พี่น้องโอ้ลีหน่อยๆมีแต่คนมาจอบเอา คนยืนคู่ดู
ว่า งานในคู่นึงปลามอง
ยืนคู่ดูคนพี่น้องไหนปลามอง
คู่นึงไหม
โอ้บัตรคิว
พอทัดเจ้าของเขา
นี่ปลามองพี่น้อง
พอทัดยังวางดอกนี่ท้ายไว้นี่
โอ้สุดท้ายได้ท้ายแบบคน
คนไหลหลาย
ท่านใดโยว่าจะออกมา
คือแม่นเราเพชรเดี๋ยวกลางตรงเลยน่ะ
นะ นี่สู่ผลงานลงเอาเพชรมาเลยใส่เบ็ดกบมาขึ้น
เออทำไมกบถึงซื้ออยู่
มองได้โดดลงใส่เลยใส่เลยแหละ
โอ้บ่เลย
เบ็ดกบแล้วเนาะนี่ผลงานมาขึ้นนี่
กบใส่กบเลยใส่ได้
ว่าใส่อยู่ใส่เนี่ย
ใส่หาหลัง
ยามหรือเปล่า
คุณแล้วเห็นโดดลงได้ก็ใส่
เก็บเอาหอยเชอรี่อีกน้ำ
มันบ่มียามเช้านี่พี่น้องมารอเบิ่ง
นี่มันต้องไม่หันไหมเห็นไหม มันเดี๋ยวมายัง
ลีครับพี่น้อง
เอาสารออกมาต้นกลางหน่อยไหม เว้ยกูจะหาเงินไปคือพี่เนาะ
โอ้ อันนี้มันกบตลาดตัวนี่โอ้ไม่ขีดอีโร่ของแท้
บ่มูเนี่ยแตนน่ะต้นมะกำอ่ะ
แทนฟัดถึงแล้ววัน
ตั้งแต่ไม่ขีดตะโลยของแท้
กบตลาดทางไหนผู้หนึ่งยามาบางหัน
ปลาดุกลงหลายเลย
ว่าเห็นขีดตะโลยอยู่เห็นขีดตะโลยอยู่
โอ้ขนาดคนยามมันยังเหลือหลายปานนี้บ่เนาะ
ว้ายมันลงบ่เท่าเนาะ
นาทีต่อนาทียามแหมโอ้แน่นอนเถอะว่ะ
ผู้ใหญ่พันเอาไปแล้ว
พุ่นน่ะ
แล้วนี่มาแป๊บนึงก็ได้
โอ้จัก20 นาทีก็ลงได้เด้อเอาได้ดอกนี่เนาะ
บ้านไม่ได้ดอก
มันได้ส่วนเนาะ
เฮ้ย
นี่
ยามต้องปนกันเลยเหรอ
คน
ตัวผู้คนบ่มีหยัง
นี่เด้
เห็นว่าพ่อใหญ่
ถ้าน้ำไหลแห้งๆนี่เนาะ
บ่มีหม่องใส่ในตัวเพิ่นก็พอได้เพิ่นได้กินยาเนาะ
ไอ้เมื่อวานไปกับพญาจิตคือบ่เห็นนี่เพิ่นนี่ว่าพันลุมคุมลุมคุมอยู่
โอ้ยมันสิเห็นได้จังไดก็มันสวยเถอะเนาะ
มันกันเคลื่อนตัวเนาะ
มันจะอยู่เหรอเนาะมันจะอยู่กับที่บ่ว่า
ไอ้บักนายมันสิเอาไปกินได้บักนาย
เดี๋ยวไปย่างเดี๋ยว
บักนายมันสิเอาไปย่าง
นี่มาหมองลีครับพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องโอ้
มันดิ
เขาออกห่วงแล้วเขาตั้งท้องแล้วพี่น้อง
เข้าดอรอแฟนเข้าดอ รอแฟน
ถ้าถามไม่พ่วงทางพ่อมันห้อง
ว่า
โอ้จะได้ยินเสียง
แง่กว่ามัน
เอาละอีกแล้วพี่น้อง เพิ่นเริ่มย่างหาเป็นโอ้หอยเชอรี่อยู่ไสบ่ หอยเชอรี่ บ่มีเนาะบ่ค่อยมี
หอยเชอรี่ไอ้นกปากห่างกิน
บัดนี้จะ ฮะ
มาทำลงเขาก็สิลง นี่เขาก็แกล้ง ถ้าบ่แกล้งมันบ่ลง พุ่น
นี่ครับให้ลุงเพิ่นลงไปเบิ่งให้โอ้มันคือไตออกมาจากข้างนอกลุงมันโอ้คนมาเอาดูนี่ ฮะ
ปลามันสิขึ้น
น้ำมันไหลคอยเหรอ
เออ บ่ไหลคอยเดี๋ยวปลามันขึ้น
ฝนลิ่นปกปิกปกปิกครับพี่น้อง นี่ ปลาเค็งหน่อย ปลากระเดิด
เอาถุงมา
ได้ถุง พี่น้อง ปลาเข็งหน่อยมาใส่คือหลายบัดปลาใหญ่คือบ่มีวะ ฮะ
ยกดู
โอ้ขนาดยกดูเลยนี่ คนนะพี่น้อง โอ้เขาพี่นี่พ่อได้กินอยู่เนาะนี่ นี่งามครับวะ เนาะ ฝนมันมาแต่เนิ่นๆอยู่เด้เทียหนึงเนาะ ถ้าปีหน้าเป็นแบบนี้อีกปลาหลายเด้ผมว่า
หลายเนาะ
เนาะครับน้ำมาแต่มันนี่เพราะว่าบ้านเฮามันแล้งมาหลายปีแล้วแหม